โอเคเอาก็สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ list of happiness นะ เป็นคลิป Terraria คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ต้องไปนับมันหรอก แต่ดูปกคลิปก็รู้แล้ว ก็ผมถ่ายไปรอบหนึ่ง รู้สึกว่าเสียเวลาครึ่งชั่วโมงเพื่ออะไรวะ บ่นบ่นไร้สาระโห ถ้าอัดไปแล้วแล้วก็ อยู่ดีๆแอปอัดก็หายไปอย่าง ไร้ความหมาย อุตส่าห์จะทำแบบอธิบายวิธีทำกิจกรรม วิธีให้ผ่านกิจกรรม Frost Moon ก็ อ่ะใครมีปัญหาอยากสอบถามอะไรก็ถามในคอมเมนต์นะครับผมว่า คลิปที่ผมได้อธิบายอ่ะ มันหายไปไม่รู้ทำไม ถ้ามันยังอยู่ยังดีโอเคเราไปลุยกิจกรรม Frost Moon กันเลยดีกว่า เอาเตะอย่าเตะพัดลมเลยขาเตะพัดลมทั้งนั้นอ่ะ เอาไปเลยลุยเลยลุยเลย โอเคหยุดเวลาโอเคของผมก็ได้จากกิจกรรม Frost Moon ที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ก็รอบนี้คงจะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะนะ โอเคเราต้องอย่างแรกที่ต้องทำคือตอนนี้เสียเวลามามากแล้วรีบไปซื้อของ โอเคตังที่มีใช้ให้หมดก็อะไรเก็บใส่นี่ก็เก็บใส่ไปก่อนว่าของที่ไม่จำเป็นตอนนี้ก็คือหืมรีบรีบจัด รีบต้องรีบมากเลยเวลาเนี้ยต้องรีบที่สุดเท่าที่เคยจะรีบได้ก็เสียเวลาไปมาก อ่ะบ่นครึ่งชั่วโมงปืนใหญ่กระต่ายอย่าใช้เชื่อผม ผมทำที่ฟาร์มของผมมาแล้ว ต้องใช้กระสุนประมาณถ้าให้เดานะ สองกอง บ่นมาเพื่ออะไรวะครึ่งชั่วโมง อุตส่าห์อธิบายวิธีทำเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายหลังกิจกรรมจบแล้วกัน โอเคเร็วๆซื้อเร็วๆซื้อเร็วๆซื้อเร็วๆ เอาเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เอาลูกกระสุนจากตัวนี้ผมมีตังค์อยู่สี่แพลตินัมเดี๋ยวค่อยไปเก็บที่นู่น ตอนถึงที่ฟาร์มแล้วค่อยเก็บ สองกอง กองครึ่งก็ได้ อ่ะอะไรไม่จำเป็นที่จะอธิบายผมก็จะหยุดอธิบายก่อน อ่ะโอเคแป๊บเสียงมันเข้าหูเสียงมันดังไป หืม พรุ่งนี้ก็ผมต้องรีบรีบอ่านนะเพราะเดี๋ยวนี้ปิดเทอมแล้วสอบเสร็จแล้วก็จะไปเที่ยว ก็ ไม่รู้จะบ่นอะไรโอเคบ่นเรื่องเรียนดีกว่า ก็ไอ้พวกตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วก็อาจจะต้องมีไป เอ่อ ไปไหนวะเรียนพิเศษก็เราไม่น่าจะต้องสอบซ่อมอะไรนะเพราะว่าผ่านหมดหรือเปล่าเขายังไม่ประกาศผลสอบแต่ที่แน่ใจคือเราอาจจะผ่านหมดเพราะว่าเทอมที่แล้วผ่านๆมาก็ไม่ไม่ค่อยได้ตกอะไร ก็ไอตอนนี้ก็น่าจะเวลาปิดเทอมมีเวลาว่างอัดขึ้นแต่เวลาลงคลิปไม่ค่อยมี น้อยมากเลย คือเปิดเสียงเกมตอนนี้มันปวดหูมาก โคตรดังเลย จะเอาหูฟังออกจากตัวเราก่อนเอาหูฟังออกจากตัวเราไอตัวส่งเสียงให้ออกจากตัวเราให้มากที่สุดแต่ไมค์อ่ะให้เข้าใกล้ตัวเราที่สุด คือไอตอนนี้เอาไมค์ให้มันไกลๆจากจมูก เพราะยังไงก็ถ้ามันอยู่ใกล้จมูกเกินไปมันจะไม่ดีมันจะมีเสียงหายใจ อ่ะ เราจะจะไม่เสียเวลาไร้ค่า โอเค ไปลุยกิจกรรม fostmoon ได้หรือยังยัง โอเคยังถ่ายอยู่กังวลมากเลยเวลาถ่ายด้วยแอปใหม่ยังไม่ชินก็เป็นไงแหละ หนึ่งกองแล้วโอเคโอ้โหกองครึ่งแล้วแค่นี้ไม่พอสองกองต้องต้องสองกอง โหตังตังลดไวมากเลย ตังลดไวมาก เราจะไม่ใส่ชุด summon เพราะผมลองชุด summon แล้วไม่ work summon มันมา ฆ่า slime เราต้องใช้ slime โจมตีกันในการทำร้ายตัวเองให้ไม่ได้รับ damage เท่านั้นถ้าถ้าใช้เออไอเนี่ยไอที่มันต้องยืนแล้วเหยียบอะยืนแล้วเหยียบมันเป็นกับดักหนามอะยืนบนนั้นอะเจ็บถ้าใส่ชุด summon แต่ถ้าใส่ชุดป้องกันนี่คือโดนมันทีละหนึ่ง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  ก็เป็นชุดที่ พลังป้องกันสูง คลิปต่อไปจากกิจกรรมนี้ก็ยังไม่ฆ่าบอสฉลาม บอสฉลามปลาฉลามหรือ duke fisron ยังไม่ฆ่ามันไว้ชีวิตมันไว้ก่อนเราจะไปฆ่าบอส Guardian Dungeon ที่โหดกว่า duke fisron เราฆ่าบอสโหดกว่าก่อนตัวนี้ไม่ใช่บอสเหมือนเป็นตัวกิจกรรมพิเศษ ปืนปืนใหญ่ ปืนใหญ่ที่เห็นอยู่ข้างใต้เอออยู่ข้างใต้ลูกกระสุนที่ผมซื้ออยู่เนี่ยแนะนำอย่าใช้ไม่ใช่ของดีเอามาผมเอามาเล่นแล้วไม่ดีหรอก ค่า craft มันแพงด้วย เก้าแปดอีกนิดเดียวขอสองกองไปเลยโหตังเหลือสองแพลตินัมไม่น่าเล่นเลยกิจกรรมนี้ โอเค ผมเร่งความเร็วตรงนี้ไม่ได้เพราะเป็นช่วงที่ผมอธิบายอยู่ รีบที่สุดเท่าที่จะรีบได้ กินยาวิ่งเร็วเลยหืมหืมอย่างนี้มันต้องบิน บินให้เร็วที่สุดหืมเร็วที่สุดหืมปืนใหญ่กระต่ายมาตั้ง ตั้งเด้ง เร็วเปิดกับดักด้วย ทีนี้ต้องทำอย่างแรกเปิดกับดักก่อนเลยมาถึง กับดักที่สำคัญที่สุดของเราหอก ใช่แน่นอนสำคัญที่สุด ไอไอเวนเปิดดิ อ้าวเวนแล้วไง มันไม่เปิด โอเคเราต้องเอาของออกจากมือก่อนแล้วนี้ไปไกลๆมือ ได้ได้ เอาเวนเอ้ย โอเคต้องถือ pickaxe เหรอวะ โหแม่ง ทรมานจริงๆทุกคลิป เปิดชาร์จเปิดชาร์จจัดเลย เกลียดเกม Terraria เวลาโมโหไปเงี้ยแหละบอกเกลียดแล้วก็ตันทุลังเล่นแม่งเงี้ย เกลียดมากเลยเกมนี้ เกมหลอยถ้วยบอกคนสร้างมามึงปรับปรุง bug ด้วย อย่าโดนอย่าโดนเออโอ้โหโคตรเทพเลยโอ้โหไม่โดนกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้วก็ได้ เออทรมานจริงๆเลยเล่นกิจกรรมนี้ โอ้โหโอ้โหต้องเรียกกิจกรรมแล้วไม่ทันเวลาละ เกินเวลามามากแล้ว อ่ะกินยา battle ยาที่สำคัญทำให้ monster เกิดเยอะขึ้น Water Candle ก็มีแล้ว อ่ะอันนี้ขึ้นมาอันน่ะโอ้โหพลังมันสูงเหลือเกิน แล้วก็ต่อไปก็ที่ขาดไม่ได้ปืนใหญ่นั่นเอง ใช่แน่นอนว่ามันขาดไม่ได้ เชิญได้หรือยังสิบสองแล้ว เดี๋ยวขออันนี้ก่อนโอ้โหจัดยา battle ไปอีกชุดทำไม ถ้าไปเชิญกี่ผิดผิดกิจกรรมนี้งานงอก โอเคต่อไปที่เราต้องใช้ของเดิมๆเลเว่นไม่ต้อง ใช้อันนี้ใช้แน่นอน ในเมื่อกิจกรรมจะเริ่มแล้วยี่สิบเก้าโอเคมาแล้วกิจกรรมนี้โอเคเรียบร้อยพวกนี้มาพอมันมาปุ๊บเราจะฆ่ามันทันทีทันใด แล้วมันบอกแล้วยังไง โหเสียงแม่งเอฟเฟกต์แม่งมาเต็มที่ว่ะ โอเค กิจกรรมเปิดแค่หอกก็พอละมั้งไม่พอหรอกสำหรับผม โอเคมันต้องเปิด ไฟไม่เอาไม่ไม่เอาไฟดิเพื่อนไม่ไม่เล่นไฟดิ ไอตัวนี้ลงไปข้างล่างโอเค wave สามแล้วโคตรไวเลยบอกเลย ปิดไฟปิดไฟไม่เล่นไฟเล่นไฟบอกเลยแหลกแหลกมาก โอเคตอนนี้ก็โอ้โหขนาดยังไม่ยิงปืนใหญ่อะเนี่ย โหดูดิขนาดยังไม่ยิงปืนใหญ่โอ้โหมีมีมีเกิดด้วย โอ้โห wave ห้าแล้วโอเคไอตัวนี้มาแล้วเพื่อนตัวที่ drop ดาบตัวที่ drop ดาบเราแล้วก็ปืนที่ผมยิงใช้อยู่โอเคโอ้โหเลือดมันลดไปมากอือหือ ใช้วิธีอื่นไม่ work นอกจากวิธีนี้แล้ว วิธีนี้ work ที่สุดมีอีกวิธีหนึ่งคือ work มากใช้ wizard กับดักวักทองแต่ wizard มันคือมันต้องชนะกิจกรรมนี้ก่อน บางคนมันแบบฟลุกโชคดีได้ไง โอเคของจะ drop จากตัวนี้ในประมาณ wave ที่เออประมาณ wave แปด wave เก้า wave นี้มีถึงยี่สิบเลยบอกแล้วว่ายาก โถเสียงแม่งเพลงแม่งมันมากบอกเลย จึ๊บจึ๊บช่วงนี้ผมสอบเสร็จแล้วเออบอกไปยังวะ เหมือนคลิปที่แล้วยังไม่ได้บอก ปิดเทอมแล้วคนในครอบครัวเขาอยากจะไปเที่ยวแล้วก็มีเวลาลงคลิปน้อยลงฮะ หรือเขาไปเที่ยวบ่อยแล้วเวลาลงคลิปเราน้อยมากบอกเลย อ่ะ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 จัด summon มึงอย่าหมดดิเอลคอปเตอร์ปัญหาเยอะนะพวกมึงเนี่ยเอลคอปเตอร์เอลคอปเตอร์เออนั่นแหละตายลงไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บตายเร็วๆหน่อยพวกข้างล่าง คนดูเขารอคลิปจบอยู่ใช่ป่ะ มีคนดูป่ะวะช่องเราคิดดูช่องเราแบบอัดอัดความรู้เกี่ยวกับ หาข้อมูลมาดีและดูพวกดูบางคนแบบข้อมูลไม่ได้หาแบบมาเล่นเฉยๆแล้วแบบได้คนดูเยอะกว่าเราอะรู้สึกว่าเราเสียเปรียบมากอะ แต่ว่ายังไงเขาอาจจะมีความตลกความสนุกกว่าเราเราต้องเน้นแต่ละอย่างเดียวลืมเฮฮาไงนะ เพราะผมมีปัญหาอะไรขาดอะไรก็ เตือนกันได้ผมก็ไม่ยังไม่รู้ปัญหาตัวเราเองนะ ปัญหาตัวเองยังไม่รู้เลย ถามคนอื่นแล้วคนอื่นจะรู้ไหมวะ มันก็จริงมันก็จริง โอเคเดี๋ยวซานต้าจะมาแล้วใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซานต้ามาสักทีสิ ไอซานต้ามาสักที มันยังไม่มาเว้ย เฮ้ยมันซน ตัวข้างล่างในโหมันมาเร็วมากเลยมันออกมาจากที่ warp เราเพราะว่าที่ warp ของเรานี่เป็นเออ เป็นที่ warp ที่เรากำหนดจุดเกิดให้มันเพียงจุดเดียวแล้วมันก็จะเกิดแค่จุดนั้นแล้วมันก็จะ warp มาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นที่ดีโอเคซานต้ามาแล้วก็กับดักที่ผมใช้ตอนพวกนี้ก็ผมอธิคลิปแล้วผมอธิบายไปแล้วก็หมายถึงคลิปที่แล้วที่ผมหมายถึงคือคลิปที่ผมไม่ได้อัดมาคือคลิปมันหลุดก็คือเป็นการใช้วงจรแบบสายไฟสลับคือสายไฟสลับกันคือทำให้วงจรมาสลับกันกับดักจะได้ทำงานรัวๆแบบรัวมากคือใช้กับดักคนละอันคือกับดักของที่ผมได้เยอะขนาดเนี้ยผมกว่าผมจะได้เยอะขนาดนี้มันทรมานมากคือกว่าจะสุ่มทีละโลกให้มันได้เยอะขนาดนี้นะ จัดจัดพวกนี้ไปอีก อาวุธนี้น่าเล่นบอกเลย เล่นดีกว่า ไม่ดีหรอกที่จะเล่นอือหือมันน่าเล่นแต่บอกเลยมันน่าเล่นจริงว่ะมันทะลุบล็อกด้วย มันทะลุบล็อกด้วยโอเคไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วตัวตัวดีมาแล้วซันตาคลอสมาแล้ว เนี่ยส่งของขวัญให้ของขวัญมึงมี damage ไม่ต้องส่งก็ได้ลุง โอเค wave นี้ก็โหมันตายโหเลือดมันลดไวอย่าง ประมาณ wave ที่เท่าไหร่ถึงราชินีน้ำแข็งจะมาวะ ก็น่าจะไอ้นี่ละมั้ง wave ประมาณสิบกว่า อ่ะ ใครแง้มประตูวะ ตึบตึบตึบ จริงๆถึงป่านี้ เอ่อถ้าเป็น pumkin moon เนี่ย ลูกกระสุนนี่มันใช้ได้แบบแค่แค่กองเดียวเนี่ยเล่นได้หมดเลยแค่กองเดียวเล่นได้เล่นได้ยันได้ของเยอะเลย แต่ว่าถ้ากิจกรรมนี้มันมีตั้งยี่สิบ wave เนี่ย โหมันเล่นทีนี่ทรมานกิจกรรมนี้ หืม อะจึ๊บจึ๊บเอลคอปเตอร์ตัวนั้นอะยิงเราอยู่ได้ยิงไม่โดนไม่ต้องยิงอะ อ่า ซันต้าตายอะทีตายโคตรช้าเลย จึ๊บโอเคตายอะทีเออนั่นแหละลุงตายไปซะ โอเคโอ้โหเวลายังเหลือเวลาเหลือเฟือ ไม่เหลือเฟือน้อยแล้วนะ โอเคฆ่าไอควีนได้ตัวหนึ่งก็ยังดีขอ wave สิบห้าขึ้น ใช้ดาบฟักทองสู้มันประโยชน์มันน้อยอ่ะ มันมันมีโอกาสที่มันจะเล็งไม่โดนเป้าอ่ะใช้ดาบฟักทอง อ่ะลงลงมาเลยตายอีกสักตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอกตายซะเร็วๆ เออนั่นแหละ ไม่ต้องรีบตายช้าก็ได้ตายไวๆเลยดี โอเคมาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวแล้ว มันมีของที่แรงกว่านี้ไหมเนี่ย นี่เวฟอะไรเนี่ย โอเคไม่รู้เราต้องสนการฆ่ามันก่อนเป็นอันดับแรกเสียเวลานิดเดียวไม่ได้ โอเคยิงมันไฮด้า จึ๊บจึ๊บ fostmoon นี่เสียงเพลงมันโคตรมันเลยใครบรรจุเพลงล่ะ ต้องมันมีเสียงกีตาร์เสียงกีตาร์มันๆแล้วก็มีเสียงอะไรแฝงมาอีกไม่รู้เสียงประมาณแบบพวกสั่นกระดิ่งอะอธิบายไม่ถูก เคไอควีนควรจะมาแล้วไม่ใช่เหรอ เอายังไม่มาอีกเหรอ ไอพวกนี้ drop ของไม่ค่อยจะดีมาเพื่ออะไรวะ เคมาอีกตัวเลยไม่กลัวหรอก มามีปัญหาอะไรออกมาต่อยนอกจอดีกว่ามา นอกจอนอกจอไม่กลัว ในจอเนี่ยแพ้แพ้เขาตลอดเลยนอกจอไม่เคยแพ้ อ่ามาออกมาเลยมาเก่งจริงออกมามา บอกได้เลยเราเป็นคนที่เล่นเกมกากถ้าไม่อ่านวิกิก็เล่นกาก โอเคช่วงนี้ Minecraft มีอัปเดตบ่อยผมก็ยังไม่ไปยุ่งกับมันนะเพราะว่าเวลาอัปเดตเนี่ยมันจะวุ่นวายมันผมจะไม่ค่อยไปยุ่งกับมันผมจะรอตัวเต็ม ก็ผมอืมรอตัวเต็มเอาดีกว่าไม่แบบไปนู่นไปนี่ไปหามัวแต่หาข้อมูลว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่มันนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเมื่อไหร่ อ่ะจัดตัวช่วยไปเต็มที่ โอเคมันจะหมดแล้วมันจะเฮ้ยยา pattern หมดแล้วแน่เลย โอเคเอาขึ้นมากินอีกห่อหนึ่งสิ ว่าแล้วมันต้องหมดยังไม่หมดแต่ว่าจัดไปอีก อือหือพวกนี้มันอึด มันต้องเล่นแรงๆกว่าพวกนี้ อีก wave หนึ่ง Ice Queen มาแน่นอน โอ้โหไอ้นี่มาแล้วโอเคของเริ่มจะ drop ในประมาณไม่ใช่ wave เจ็ดแปดเก้าสิมันสุ่ม drop นี่หว่า สรุปเราโชคดีได้ทั้งนั้นอะมันสุ่ม drop น่าจะประมาณนะแต่ให้เป็นโหมด Expert นี่ drop แน่นอนโหมด Expert เป็นในคอเฉพาะในคอมนะใครเล่นในคอมก็สบายหน่อย เล่นในมือถือก็ ทุกทรมานงี้แหละโอเค wave สิบเอ็ด Ice Queen ถึงจะมาโอเคมาแล้วตัวอะไรวะ มันมีตัวที่บินได้ก็ไม่บอกโอเคมาแล้วราชินีน้ำแข็ง มาสู้กันเลยมา เก่งจริงลงมาเก่งจริงลงมา เก่งจริงลงมาราชินีน้ำแข็งมันเป็นถึงราชินีบินหนีเรา เราเป็นราชาโลกมันเป็นราชินีน้ำแข็งมันใหญ่มาจากไหนฮะ มายืนบนหัวโอเคบอกให้มายืนบนหัวไงเออนั่นแหละโดน damage จากปืนใหญ่ซะ โอเคไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนอยากรู้คนดูรู้ว่าอยากรู้ว่าเห็นท่าหมุนมันแต่ถ้าเราขึ้นไปดูเราก็ตายแหละ ตายซะตายซะตายซะเถอะตายซะเถอะ ตายซะเถอะ drop ปีศาจมาด้วย drop เถอะนะ โอเคตายโอ้โหไม่ drop อะไรมึงไม่ต้องมาเหอะอย่างนี้ หือไม่ drop ไม่ต้องมาไอตัวบ้า โหมันโหกิจกรรมจะหมดแล้วโหเวลาเหลือนิดเดียวต้องฆ่ามันให้ได้ เวลาเหลือนิดเดียวต้องใช้อาวุธที่แรงที่สุดเท่าที่ทำได้ตอนนี้ โอเคมึงมานี่ แค่ไอควีนมาก็พอใจละ ก็โอเคสงสัยว่ากิจกรรมนี้มันจะยากจริงๆอะ โอเคตายตายติบอกให้ตายบอกให้มึงตาย บอกให้มึงตายไม่ได้ให้มึงหนี โอเคโอเคตัวนี้ drop ปีศาจมาเหอะโอ้โหแม่งหนี เหลือเลือดเดียวมึงมานี่มึงมานี่ กูบอกให้มึงมานี่ แน่แม่งหนีแม่งหนีไง มึงมานี่มายืนบนหัวกู ดูแม่งทำตัวดิ ดูแม่งทำตัวดิ ลุกไปตอนนี้แล้วก็ตาย โอเค wave สิบสอง ได้ไงวะ เฮ้อ ตกใจเลย wave สิบสองมันโอเค เวลาเหลืออีกครึ่งชั่วเหลืออีก สักเหลืออีกสามสิบวิ กิจกรรมจะจบ โอเคฝังว่าตัวข้างล่างจะ drop อะไรบ้างนะ ก็ของพวกที่ได้จากพวกนี้มันสุ่ม drop มาคือต้องเล่นกิจกรรมไปเรื่อยๆกว่าของจะ drop โอเค ปืนไฟ drop ด้วย โอเค ตัวเมื่อกี้มาเฮียหูมึงเหลือเลือดอีกนิดเดียวมึงก็จะตายแล้วไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหมึงมาปั่นกูนี้กูไม่สู้ มา มึงมาสู้กูตัวตัวมา ตัวนี้มึงมาทับ damage กู เฮ้อไอตัวเมื่อกี้ เนี่ยมันซนจริงๆ มันมาทับมันมาทับ damage เราได้ลืม โอเค กิจกรรมจบแล้ว เสียงเพลงเปลี่ยนแล้วดูก็รู้ เออ สู้กิจกรรมนี้มันลำบากจริงๆ blizzard drop ป่ะเนี่ย ไม่น่าจะ drop นะ ดูจากท่าแล้ว เออ กิจกรรมนี้มันลำบากจริงไหม ก็คือของถ้าใครอยากได้บอกเลยมันสุ่ม drop ใครอยากได้ของดีๆก็คือต้องสู้กิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆ ที่เรียกกิจกรรมก็ใช้ soul จากบอส บอส Skeleton Prime เดี๋ยวมันอัดปะวะ โอเคมันอัด โอเคมันอัดอยู่ มันต้องใช้ soul จากบอส Skeleton Prime แล้วก็ แล้วก็ อืม ผ้าที่ได้จากใยแมงมุม ผ้าที่ทอได้จาก loom loom เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค ไม่ได้ blizzard ด้วย ไม่ดีเลยเจ้า blizzard เหมือนเป็นที่ยิงอะไรทักอย่างอะ blizzard เนี่ย โอเค สงสัยปืนใหญ่จะไม่ work ในรอบนี้บอกเลยบอกแล้วว่ามันยาก ต้องไปหาวิธีมาให้เยอะกว่านี้ สงสัยว่าวิธีนี้จะไม่เหมาะ เราวิธีหน้าเราจะลองดู ไอ้นี่มั่ง ใช้แบบหรือเราจะเล่นไปเรื่อยๆรอของสุ่ม drop ดีวะ ลองเล่นไปเรื่อยๆรอของสุ่ม drop ดีวะ อ่ะก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ เล่นเวลาใช้ที่เหลือให้ครบ ใช้เวลาที่เหลือให้ครบ อ่ะ ตรงนี้เป็นที่ฟาร์ม mimic บอกเลย mimic เกิดตรงนี้ แล้วก็เวลาฝนตก ไอตัว ice golem ก็จะมาด้วย โอเคเลยเราจะสู้บอส duke fisron กันเลย อ่า ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะชนะหรือเปล่า เพราะ duke fisron นี่มันโหดจัด นี่ปืนนี้ drop มาเมื่อกี้นี่ ใช่เป็นของพวกนี้สุ่ม drop ก็ของพวกนี้ผมได้มาเพราะมันอยู่ดีๆมันก็ drop จากตัวต้นไม้ ต้นไม้คริสต์มาส อ่ะ อันนี้ก็ drop จากตัวต้นไม้ อันนี้ก็ drop จากตัวต้นไม้ แต่ของที่ผมต้องการคือแน่ๆคือปีกที่ได้จากกิจกรรมนี้ ก็เป็นปีกที่มีคุณภาพเท่ากับปีกที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ แต่ปีกอันต่อไปที่ดีกว่านี้ก็ต้องเป็นปีก เออ ปีกที่ดีกว่านี้อันต่อไปก็ต้องเป็นปีกที่ได้จาก duke fisron ก็ซึ่งต้องจับหนอนเห็ดมาหนอนเห็ดก็ไม่ได้จับกันง่ายๆก็ผมจับมาได้ยี่สิบตัว ซึ่งจับได้จาก biome ที่เป็น biome เห็ดอย่างนี้แต่ว่านี่มันอยู่ข้างบนไม่อยู่ในถ้ำไม่มีเห็ดเกิดหรอกต้องเป็น biome ที่อยู่ประมาณแบบมีพื้นหลังฉากหลังก็ผมไว้ตรงนี้แต่ก่อนใช่ไหมตรงที่ไซบล็อกมันอยู่เนี่ย ก็มันจะมีเห็ดไอ้มีหนอนวิ่งออกมา พอมันมีหนอนวิ่งออกมาแล้วก็เก็บแต่ว่าถ้าเป็นตรงเนี้ย เป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีน่าจะมีแน่นอนแต่ว่ามันเล็กเกินไปผมเลยไปฉีด biome jungle ให้มันเป็น กึ่งเห็ดก็คือยังไม่มีเห็ดเกิดก็คือแนะนำให้สร้าง biome จำลองจำลองเอาดีกว่า สร้าง biome จำลองเอาข้างล่างเอาดีกว่าก็มีวิธีอยู่ ถ้าใครหาไม่เป็นก็หา search เอาใน Google ฮะก็ เป็น อาจจะมีหลายคนแล้วก็พิมพ์ว่า ต้องพิมพ์เป็นชื่อภาษาอังกฤษของไอ้หนอนตัวนั้นด้วยนะบอก เอ เอฟ เค Farm หรืออะไรก็แล้วแต่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็สวัสดีกันด้วยฮะโอเค เอาเรือแล่นสิเรือแล่นไปสิสลามมาเกิดอะไรบนเรือล่ะ อือหือเรือมัน ดูไม่สนุกเลยเล่นเรือเล่นเรือบึนบึนบึนเรือบ้านใครร้องบึนวะ เรือมันร้องไงวะ เรือมีเสียงว่าไง อูนอูนนะมัน เฮ้ยนี่มันเสียงคล้ายๆรถไฟ เดี๋ยวเราเริ่มสับสนกับชีวิตแล้ว เริ่มสงสัยว่าตัวเราบ้าปะวะ เอาเงียบทำไมล่ะปิดคลิปสิครับรออะไรเดี๋ยวอัพโหลดนานหรอก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีกันด้วยฮะ ตึ๊บ ปึ๊บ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  จึ๊บสำหรับคลิปนี้สวัสดีด้วยนะ เอาไปก่อนละ